แน่นอนว่าตอนนี้เป็นประเด็นอยู่ในสังคมนะครับต้องบอกว่าดุเดือดมากคุณสันธนะนะครับคุณชูวิทย์ แล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้าใครตามข่าวก็จะมีคุณนอทกองสลากพลัสเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเหมือนกันนะครับในกระแสสังคมตอนนี้เนี่ยนะครับล่าสุดนะครับคุณนอทเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเดือดเลยนะครับมีการถามตรงๆไปถึงคุณสันธนะนะครับว่าข้องใจอะไรหรือไม่นะครับฝากไปถึงพี่หนุ่มกรรชัยด้วยบอกช่วยติดต่อให้หน่อยนี่ บอกแล้วว่าไม่กลัวนะครับแฉใครอ้างเป็นมาเฟียบ่อนต่างประเทศ ถูกไล่ยิงเหมือนหมานี่จากคุณนอทกองสลากพลัสนะครับ เนี่ยครับผู้ชม กรณีของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับอดีตนักการเมืองชื่อดังเนี่ยที่เขาประกาศแจกรางวัล หนึ่งแสน บาท ให้ผู้ที่มอบคลิปการกระทำผิดกฎหมายของสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจอดีตตำรวจนครบาล จนกระทั่งต่อมาคุณนอทพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่านอทกองสลากพลัสนะครับก็ออกมาแฉว่า เขาเนี่ยมีสามคลิปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็บอกว่ากล่าวอ้างเยอะแยะไปหมด ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับช่วงเวลาประมาณเย็นๆเนี่ยนอทกองสลากพลัสโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ บอกว่าอ้าวได้เรื่องดิไอ้ต่อสันธนะนี่ ยุ่งกับกูอีกแล้วเจอกันสิไอ้คนโดนถอดยศยึดเครื่องราชกูไม่กลัวมึงนะ พี่หนุ่มกรรชัยติดต่อให้ทีมันข้องใจอะไรผมนี่ครับ ปรากฏว่าจากนั้นครับโพสต์อีก เห็นบอกว่าเป็นมาเฟียบ่อนต่างประเทศ ได้ข่าวไปเก็บเงินคนข้ามด่านช่องทางธรรมชาติโดนเขาไล่ยิงอย่างหมา และต่อด้วยเห็นพูดในข่าวใครจะร่วมทุนกับมึงเกิดร่วมโรคกับมึงกูยังสี่เสียน อีกอย่างบริษัทกูมีแต่กูกับลูกน้องถือหุ้น เพื่อนกูยังไม่ชวนเลยมึงเป็นใครโอ้โห เดือดไหมครับเดือดนี่ครับบอกพี่หนุ่มเลยว่าติดต่อให้หน่อย มาออกโหนกระแสนะครับหลังจากที่แน่นอนว่าคุณสันธนะกับย้อนไปเนี่ยคุณสันธนะเนี่ยเคยบุกไปนะครับบุกไปที่กองสลากพลัส ไปตรวจสอบโน่นนี่ซึ่งคุณน้อยเนี่ยเขาก็ไม่พอใจมากนะบอกว่าใช้อำนาจหน้าที่อะไรบุกเข้ามา ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยก็ใส่กันแล้วครับหลังจากคุณชูวิทย์กับคุณสันธนะเนี่ยเปิดหน้าชนกัน คุณชูวิทย์ถามใครมีคลิปเนี่ยให้เลย คลิปละแสน คุณนอทบอก ไม่ต้องเงินแสนหรอกเลี้ยงจิ้มจุ่มมื้อนึงก็พอคุณนอทบอกมีครับนี่แล้วก็เนี่ย ฟาดกลับไปถึงคุณสันธนะแบบนี้เดือดจริงๆครับ